สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Movie Guru รายการเพื่อคนรักหนังเหมือนเราสองคนครับชาย เราสองคนนั้นจะมาช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นครับชายครับคุณผู้ชมครับสำหรับช่วง เอ เอฟ News วันนี้น่าสนใจครับ แน่นอนเป็นการต้อนรับโปรโมชั่นที่น่าสนใจจากทางเครือโรงภาพยนตร์ เอส เอฟ นะครับสำหรับการต้อนรับครั้งนี้คือการต้อนรับการกลับมาอีกครั้งของนี่แหละครับป๊อปคอร์นจาก Super Lock กับชุด Super Lock Lobster นั่นเองนะครับสำหรับท่านใดที่พลาดการสะสมเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ สามารถสะสมแก้มือกันได้ครั้งนี้นะครับ เพราะนอกเหนือจากการได้รับประทานป๊อปคอร์นรสชาติแสนอร่อยกันอย่างจุใจแล้วนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยยังสามารถทำความสะอาดได้กลับมาเป็นบรรจุภัณฑ์ที่โก้เก๋จริง ๆ นะครับ
ใช่ครับ และนอกจากโปรโมชั่นที่น่าสนใจแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ ทาง เอส เอฟ ก็ยังมี เอส เอฟ Exclusive Movie ที่น่าสนใจมาฝากกันด้วยนะครับ
ครับ
จะมาฉายในโรงภาพยนตร์เฉพาะที่ เอส เอฟเท่านั้นกันเลยทีเดียว
ใช่เลยครับ
อย่างเรื่องนี้เลยครับที่เราจะมาโปรโมทกันนะครับ นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง Timeless Reactions: A Composition of Writing, Chemistry and Silence นะครับ หรือว่าชื่อไทยว่าเรื่องในข้อแม้ของเวลาการเขียนเคมีและความเงียบครับ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่มาแบบเป็น สาม ภาพยนตร์สั้นเลยนะครับ
โอ้
มีเวลาเนี่ยนะครับเป็นส่วนสำคัญในเรื่องของการดำเนินเรื่องของภาพยนตร์เรื่องนี้
อืม
ใครที่ชอบภาพยนตร์แนวนี้เนี่ยนะครับลองไปชมกันได้นะครับ ตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปกันเลยนะครับ และเช่นเคยครับ ตอนนี้ครับเรามีโปรโมชั่นดีๆ
ใช่
และก็ความน่าสนใจของภาพยนตร์เรื่องนี้มาฝากคุณผู้ชมกันแล้วในช่วง เอ เอฟ News ของเราครับ
ช่วง เอส เอฟ News
สัปดาห์นี้นะครับ พบกับภาพยนตร์ เอส เอฟ Exclusive Movie เรื่อง Timeless Reactions: A Composition of Writing, Chemistry and Silence เรื่องในข้อแม้ของเวลาการเขียนเคมีและความเงียบ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ สาม ภาพยนตร์สั้นนะครับ ที่เล่าเรื่องราวผูกโยงความสัมพันธ์ ซึ่งมีเวลาเป็นส่วนสำคัญในการดำเนินเรื่องครับนำแสดงโดยเบนจามินโจเซฟวานีครับกับเรื่องราวของน้อยชายหนุ่มที่อาศัยอยู่ในสังคมที่ไม่มีใครกล้าพูดความจริง จนได้พบกับชายปริศนาที่ยื่นข้อเสนอให้เขาตามล่าลายเซ็นของพ่อที่ตายจากไป ซึ่งนำไปสู่การเดินทางผ่านอดีตและอนาคตที่ต้องจบลงในเวลาเที่ยงคืนของปัจจุบัน ส่วนอีกหนึ่งนักแสดงนำนะครับอย่างจีสุธิรักษ์ครับก็จะมาพร้อมกับเรื่องราวของคู่รักที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันโดยตลอด แต่ด้วยเวลาผสานกับการเก็บซ่อนความรู้สึกที่สะสมมาตลอด จนทำให้ความสัมพันธ์ที่มีค่อยๆ สวนทางกับปฏิกิริยาหัวใจที่หนึ่งคนมากขึ้น ขณะที่อีกคนลดน้อยลง และอีกเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับก็จะนำแสดงโดยเอมภูมิพัฒน์ครับในบทของมี่ชายหนุ่มที่ไม่เคยหยุดพูด เขามีอาชีพขายยาเสพติดให้กับคนที่เก็บเขามาเลี้ยง โดยมีโรงฆ่าหมูบังหน้า จนวันหนึ่งครับ เขาก็รู้ความจริงว่าคนรอบตัวเขาไม่มีใครเคยรับฟัง และเข้าใจในสิ่งที่เขาพูด เรื่องราวทั้ง สาม เรื่องนะครับจะจบลงอย่างไร มาเอาใจช่วยพร้อมกันนะครับในโรงภาพยนตร์ครับ เข้าฉายแล้ววันนี้นะครับ เฉพาะที่โรงภาพยนตร์ เอส เอฟ Cinema เท่านั้นครับ กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ กับกล่องป๊อปคอร์นจาก Super Lock กับชุด Super Lock Popster ประกอบไปด้วยถังป๊อปคอร์น Super Lock Bucket ขนาด สามพันแปดร้อย มิลลิลิตร พร้อมป๊อปคอร์นจำนวน หนึ่ง ถัง บรรจุมาในถังฝาปิด Super Lock แบบสุญญากาศ มีฝาล็อก สี่ ด้าน ปิดสนิท ป้องกันอากาศอันเป็นสาเหตุของการออกซิเดชันมาพร้อมกับเทคโนโลยี Microban นะครับที่ช่วยยับยั้งการเติบโตของเชื้อรา และเชื้อแบคทีเรีย ทนเย็นติดลบได้ถึงลบ ยี่สิบ องศา Freezer Safe ราคา สองร้อยแปดสิบเก้า บาท พิเศษนะครับ เพิ่มเพียง ห้าสิบ บาท รับน้ำอัดลม สามสิบสอง ออนซ์จำนวน หนึ่ง แก้ว จำหน่ายแล้ววันนี้นะครับ ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ สาขาที่ร่วมรายการครับ เช็ครอบฉายซื้อตั๋วหนังง่ายๆที่แอปพลิเคชัน เอส เอฟ Cinema หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอฟ ซินิมา ดอท คอม และ Facebook Fanpage เอส เอฟ Cinema รีบๆมาดูที่ เอส เอฟ เพราะโปรดีๆ รอคุณอยู่อีกเพียบ มาอยู่กันต่อนะครับในช่วง Movie Guru Highlight ของเราครับ เราจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการภาพยนตร์ให้คุณผู้ชมกันอย่างเข้มข้นกันเลยทีเดียวครับ ทั้งตัวอย่างหนังใหม่ๆ รวมไปถึงเบื้องหลังและคลิปเด่นๆ ประจำสัปดาห์นี้เลยครับ
หากผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ เราสองคนก็พร้อมเช่นกัน ไปติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้กับเราสองคนได้แล้วนะครับ ในช่วง Movie Guru Highlight ครับ ช่วง Movie Guru Highlight
มาเริ่มต้นกับข่าวของผู้กำกับกิเยโม เดโตโรกันก่อนเลยนะคะ เขากำลังอยู่ในช่วงเดินสายโปรโมทภาพยนตร์เรื่อง Frankenstein ภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของเขาที่แสดงนำโดยออสการ์ไอแซคในบทของวิกเตอร์แฟรงเกนสไตน์ซึ่งในงาน Toronto International Film Festival ผู้กำกับกิเยโมก็เพิ่งได้รับรางวัล Ebert Director Award ในงานนี้ด้วยค่ะ เขาได้ให้สัมภาษณ์ว่าเขาสนใจเกี่ยวกับการดัดแปลงภาพยนตร์ stop motion จากนวนิยายเรื่อง The Buried Giant ของคาซุโอะ อิชิงุโระ และก็ยังได้เผยโปรเจกต์ต่อไปของเขาที่จะได้ออสการ์ไอแซคกลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง ซึ่งเขาก็กำลังเขียนบทภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ค่ะ โดยตั้งชื่อภาพยนตร์ไว้แล้วว่า Fury เนื้อหาจะเป็นการย้อนกลับไปสู่แง่มุมที่ระทึกขวัญแบบภาพยนตร์เรื่อง Nightmare Alley ของเขาที่ค่อนข้างโหดร้าย รุนแรง แล้วก็ยังมีสไตล์เหมือนกับภาพยนตร์เรื่อง My Dinner with Andre แต่จะมีการฆ่าคนหลังจากกินแต่ละคอร์สค่ะ ฟังดูค่อนข้างจะโหดเลยทีเดียวนะคะ เราคงต้องมารอความคืบหน้ากันต่อไปว่าจะน่าสนใจแค่ไหนค่ะ มาต่อกับการแนะนำตัวอย่างใหม่จากภาพยนตร์เรื่อง Die My Love ผลงานเรื่องใหม่ที่นำแสดงโดยเจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์และโรเบิร์ต แพตตินสันที่ได้ฉายรอบพรีเมียร์ครั้งแรกที่งานเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ครั้งที่ เจ็ดสิบแปด เมื่อกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งเมื่อหนังจบลงผู้ชมในงานก็พร้อมใจกันยืนปรบมือชื่นชม ทีมผู้สร้างและก็นักแสดงยาวนานถึง เก้า นาทีเลยนะคะสำหรับ Die My Love ก็เป็นภาพยนตร์จิตวิทยาระทึกขวัญที่ดัดแปลงจากนิยายชื่อเดียวกันของนักเขียนอาริอานา เฮอร์วิสที่เล่าเรื่องราวของแม่ผู้อยู่ในภาวะซึมเศร้าหลังคลอด แต่อาการนั้นยกระดับจนนำไปสู่ความเป็นโรคจิต ซึ่งผู้กำกับหญิงชาวสกอตแลนด์อย่างลินแรมซี่ก็ได้ทำหน้าที่เขียนบทด้วยตัวเอง และภาพยนตร์เรื่องนี้ยังได้ไปเข้าชิงรางวัลปาล์มทองคำอีกด้วยค่ะ ส่วนการฉายนั้นวางไว้ว่าจะฉายที่สหรัฐอเมริกาต้นเดือนพฤศจิกายน
You really have to come.
ต่อกับตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่อง Song Sung Blue แนวชีวประวัติที่ดัดแปลงมาจากสารคดีชื่อเดียวกันกับภาพยนตร์ที่ฉายเมื่อปี สองพันแปด ซึ่งในรูปแบบภาพยนตร์จะร่วมอำนวยการสร้างกำกับการแสดงและเขียนบทภาพยนตร์โดย เครก บรูเวอร์ ผู้กำกับจากภาพยนตร์เรื่อง Hustle and Flow และ Footloose ฉบับรีเมคที่ฉายเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด สำหรับภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของเขาจะเป็นภาพยนตร์เพลงดราม่าที่นำแสดงโดยฮิวจ์ แจ็คแมนที่มารับบทเป็นไมค์ ซาดีนาและเคท ฮัดสันที่มารับบทเป็นแคลร์ ซาดีนาคู่สามีภรรยาที่ตั้งวง Lightning and Thunder แล้วก็ประสบความสำเร็จจากการแสดงเลียนแบบเพลงของ Neil Diamond สำหรับกำหนดฉายนั้นนะคะ จะฉายที่สหรัฐอเมริกาในช่วงวันคริสต์มาสเดือนธันวาคมนี้ค่ะ ส่วนใครที่รอคอยการกลับมาของกลุ่มซอมบี้จาก twenty-eight Years Later ต้นปีหน้าได้ชมแน่นอนค่ะ เพราะตัวอย่างภาคต่อที่มีชื่อว่า twenty-eight Years Later The Bone Temple ได้เผยออกมาแล้ว คราวนี้ตัวละครเดิมจากภาคที่แล้วจะกลับมา แถมยังมีคิลเลียน เมอร์ฟี่มารับบทเดิมจากภาคแรกด้วย แต่จะมาในรูปแบบไหนก็ต้องมาติดตามกันในโรงภาพยนตร์ค่ะ ปิดท้ายกับตัวอย่างแรกของภาพยนตร์เรื่อง Return to Silent Hill ภาพยนตร์ที่ดัดแปลงจากเกมสยองขวัญสุดคลาสสิก Silent Hill ทู ที่จะพาคุณผู้ชมกลับเข้าสู่เมืองห่าผีอีกครั้ง ภายใต้การกำกับของคริสตอฟ แกนส์ ผู้เคยพาแฟนหนังขนหัวลุกมาแล้วในภาพยนตร์เรื่อง Silent Hill ที่ฉายเมื่อปี สองพันหก รอชมกันให้ได้นะคะ ปลายเดือนมกราคมปีหน้าในโรงภาพยนตร์บ้านเราค่ะ
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ
The one case
สร้างอิงจากเรื่องจริง
we ran away.
The Conjuring คนเรียกผี พิธีกรรมครั้งสุดท้าย วันนี้ในรูปแบบ IMAX ScreenX โฟร์ ดี เอ็กซ์ Sigma Cine Stadium เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ ดี และในโรงภาพยนตร์
My only child has been taken.
ลีโอนาร์โด ดิคาปริโอ หนึ่งศึกครั้งแล้วครั้งเล่า เปิดรอบพิเศษ พุธที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ รอบ สองทุ่มเป็นต้นไป และเข้าฉายจริง ยี่สิบห้า กันยายนนี้